อ่ะไปดูร้านอาหารป่ะ
ตอนนี้เราได้ร้านอาหารแล้วนะครับ คือร้านนี้มีมาดาม bye bye ด้วย ยกมือ bye bye นี่ฮะร้านนี้นะครับที่เราจะทานอาหารกัน อันนี้ก็คือบรรยากาศนะครับ ของเชสกี้คุมล้อมนะครับ สวยงามมาก เป็นเมืองไม่ใหญ่นะครับ มาวันเดียวได้ครับ เดินสบายๆนะครับ นี่ฮะ อากาศจะเย็นกว่าที่อื่นหน่อยก็เพราะว่าติดกับริมน้ำอย่างเงี้ยครับท่านผู้ชมนะครับ แล้วก็มีโบสถ์มีสะพานเห็นไหมครับ สะพานนี้ที่เขาบอกว่าสวย เดี๋ยวเราออกไปถ่ายรูปนะครับ
ท่านผู้ชมคะเมืองเชกกี้คุมรอฟนี่นะคะเป็นเมืองที่น่ารักนะคะ
อืม ค่ะ
และเป็นมรดกโลกด้วยนะคะ
ค่ะ
ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปอีกหนึ่งสะพาน เพราะที่นี่มีสองสะพานนะคะ
อืม
สะพานนี้เป็นสะพานที่เขาแบบมาแสดงหนังกันนะคะ
ค่ะที่ถ่ายหนังบ่อย
เมืองไทยถ่ายละครอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
ก็มาถ่ายทำกันที่นี่
ค่ะ
นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูนะคะ
อ่า
เราจะตามรอยค่ะละครนะคะ
เรื่องอะไรดีคะ
เรื่องอะไรดีนะคะใช่หลาย
หลายๆเรื่องใช่ไหม
ๆ เรื่องนะคะ
โอเค เฮ้ยนี่ใช่สะพานที่เราถ่ายเมื่อกี้เปล่าคะไม่ใช่ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่
อ๋อ
อันนี้ไม่ใช่นะคะ อันนี้สะพานที่เข้ามาในเมืองก็จะเห็นเลยนะนี่คืออีกสะพานหนึ่งนะคะ
เป็นโบอ่าฮะ อ่าฮะสวยนะ
ใช่
ได้ความวิวบรรยากาศอีกแบบหนึ่ง
นี่ไง เห็นไหมคะ ดูบ้านเขาสิท่านผู้ชม
อืม
บ้านก็ปลูกเรียงกันไปแล้วมี
อืม
ทานน้ำไหลผ่านนะคะ อากาศเย็นๆ สบายๆ เขามีไอ้นี่ด้วยนะ งาน Wine Festival นะคะ
อ่าฮะ
วันที่ 21 ถึงที่ 26นะ แต่เราไม่ได้อยู่นะคะเพราะว่า
อืม เรากลับซะก่อนแล้ว
กลับแล้วค่ะ
แล้วตาต้าไปยืนอยู่สะพานสิคะจะดูว่าสวยไหม
ดูสิเห็นไหมมีหินขึ้นเห็นไหมแล้วก็สร้างแล้วก็แกะสลักลายด้วย
อ่าฮะ อืมงาม
สวยงามเห็นไหมที่โบสถ์เนี่ย
อืม
นะ สวยงามตามท้องเรื่องนะคะ บรรยากาศแบบสวยจริงๆ แล้วต่อต้อยวิ่งตามหาพระเอกในท้องเรื่องไม่เจอ
เพราะเขารู้ว่าต่อต้อยวิ่งตามสิคะก็เลยหนีไป
นึกว่าพี่เคนจะมารอซะอีกสิ
เขารู้ว่าจะมาก็เลยวิ่งไป ไปได้เวลาทานข้าวแล้ว
ยืนตรงนี้นะ
อ่า ค่ะได้ค่ะ ถามมาหน่อย
พูดถึงนะนั่งรถมาเหนื่อยนะ
อืม
เนอะแล้วก็มีทำถนนแต่ว่าพอมาเจอบ้านเมืองเล็กๆน่ารักน่ารักเนอะ
ใช่
เราก็มีความรู้สึกว่าเออ ก็คุ้มอ่ะ
คุ้มอืม
คุ้มกับการที่แบบ ดันด้นเข้ามา
เพราะว่าเมืองเล็กๆเขาก็ยังอนุรักษ์ทุกอย่างไว้ไงพี่ต้อย
ใช่
ถนนก็ยังเป็นสองเลนอยู่เพราะฉะนั้นในเวลามาถ้ามีอุบิเหตุหรือว่ามีการทำถนนหน่อยรถก็จะติด
อือฮึ อือฮึ
แล้วก็จะวิ่งได้อย่างช้า
อืม เนี่ยชุดตะไบเคยซื้อกลับไปแล้ว
ๆอืม ดีไหม
ดี เพราะว่าทำจากพลาสติกเหมือนเป็นคริสตัลอะไรสักอย่างเนี่ยสวยงามใช่เซรามิก
อืมเซรามิกป่ะ อืม
และสีใสๆนะแล้วก็ไม่ดูไม่ออก
อืม น่าใช่นะอืม
พกพาได้ใช่เคยซื้อไปตะไบอันหนึ่งดีตอนนี้ก็ยังใช้อยู่
อืม
ชุดนี้น่ารักเนี่ยน่าสนใจ
อืม
มีทั้งกรรไกรมีทั้งตะไบ นะคะนี่ก็คือของที่เนี่ยประเทศเนี้ย
อือฮะ
นะ 250 เช็ค
โบฮีเมียน นะ
อืม
กาสเนลสำหรับทำเล็บ
ใช่ ใช่ ยี่ห้อนี้ สวยค่ะ
ดังเกี่ยวกับพวกเครื่องแก้วด้วยไง
ใช่
สองต่อของเราขอแวะพักทานข้าวกันแป๊บหนึ่งนะครับ หิวแล้วครับ
อาหารเขาก็มาแล้วนะ ก็จะเป็นพวกสลัดนะ สลัดไก่นะคะ
อืม ค่ะ
ก็เหมือนทุกครั้งที่เราทานนะคะ แล้วก็จะมีอันนี้คือ ขาหมู
เขาเรียกอะไรพ็อกนี
พอกมีคือ
นะ
ก็เหมือนขาหมูบ้านเรานะ
อ่า
นะคะ แล้วก็จะมีอันนี้ก็คือ ปลาหมึก
คาลามารี
คาลามารีก็คือปลาหมึกทอด
นะครับ อ่า
นะคะ
ปลาหมึกทอดชุบแป้งทอด
ใช่ แล้วเขาก็จะมีเนื้อสเต็ก
อืม สเต็ก
นะคะ ทุกครั้งที่เราทานพวกนี้เราก็จะเอาน้ำสลัดของเรามาเอง
น้ำจิ้มเราอืม
ผักก็กรอบ
เจี๊ยบเลยใช่ไหม
กรอบเจี๊ยบนะคะ
ใช่ครับ
แล้วก็จะมีปลา
อืม
ปลาเทรา
ปลาก็ดูสวยงาม
อืม เทราดูสวยงามเห็นไหม
ผมราชินิกูลชอบนะ
มันจะกรอบๆกิน
ราชินิกูลชอบปลาเป็นตัวตัว
โอ้ยจะไม่ได้แล้วเนี่ย นะ
อืม
โอเคอันนี้ก็คือ
ครับ
มื้อกลางวันหรือมื้อเย็นของเรานะคะ
อืม
เราก็จะทานที่นี่
ครับ
คาราวี ไม่
เชสกี้คุมหลอ
เชกี้คุมลอฟนะคะ
ครับ เดี๋ยวขอเรียกก่อนนะ
อืม
แล้วเราค่อยบอกว่าถูกปากเราหรือเปล่า
อืม
เมื่อกี้ไม่ได้ขอทิชชู่มาอ่ะ
อืม อาหารมื้อนี้เป็นไงครับตาต้อยขา
โอเคค่ะ
ใช้ได้นะเมืองเล็กๆรสชาติก็โอเค
ใช้ได้ค่ะใช่ ใช่
แล้วหลังจากนี้เราจะไปไหนคะ
เดี๋ยวเราจะ เข้า ปรากค่ะ
อืม
นะคะ
อีกประมาณเกือบ3 ชั่วโมง2 ชั่วโมงเศษ
2 ชั่วโมง
กว่าๆเออเห็นเขาบอก100
20เห็นไหมเห็นแล้วบอก
กว่ากิโลอะแต่คราวนี้ทางเหมือนที่เรามาเป็นทาง
ใช่
two way
อืม
เพราะฉะนั้นก็จะต้องค่อยๆขับ
ที่นี่เขาก็มีโรงแรมนะโรงแรมก็เป็นโรงแรมเล็กๆเห็นไหม
อืม
จะดูห้องนอนนะสิเห็นไหม
อืม
นะ
อืม
เออเห็นไหม
ใช่ นี่นะฮะเป็นร้านอาหารที่เรากินเมื่อกี้นี้
อืม
Hotel Bellary
อืม
Cafe Bar and Restaurant
ใช่ นะคะที่นี่ก็เป็นร้านอาหารเนี่ยก็จะเป็นโรงแรมด้วย
อ่าฮะ
นะคะเป็นโรงแรมเล็ก
ที่นี่ก็จะมีโรงแรมแค่2 ดาวเต็มที่3 ดาว
ๆ4 ดาวมีโรงแรมเดียว
อืม
4 ดาว
อิ่มจากอาหารมื้อนี้แล้ว2ต่อจะพาเราไปกันต่อที่กรุงปรากครับ แต่ก่อนจะไปปรากนะครับ ก็ขอเดินชมวิวสวยๆที่เมืองนี้กันก่อนนะครับ กับเชสกี้คุมรอฟครับ เชสกี้คุมรอฟนะครับ จุดโดดเด่นของเมืองนี้นะครับ คือมีแม่น้ำวลาทาวาไหลผ่านนะครับ และล้อมรอบเมืองนะครับ ในลักษณะงอโค้งเป็นคุ้งนะครับ ไปตามเนินเขา คดเคี้ยวเหมือนรูปตัว S นะครับ จนทำให้ภูมิทัศน์ของตัวเมืองนะครับ เหมือนกับหยดน้ำที่กำลังร่วงหล่นจากขั้วนะครับ นอกจากนี้บ้านเรือนทุกหลังนะครับ ใช้หลังคาสีส้มแดงนะครับ ทำให้เมื่อมองจากมุมสูงนะครับ จะเกิดภาพที่สวยงามเป็นเอกลักษณ์มากครับ แต่ถ้าไปเที่ยวในช่วงหิมะนะครับ ก็จะได้บรรยากาศนะครับที่เปลี่ยนไปอีกแบบเลยละครับ
อันตรายอันตราย
ตอนนี้2ตอนะครับเดินทางมาถึงที่กรุงปรากแล้วล่ะครับ
ตอนบ่ายไปทานร้านคอก็ได้
ตอนนี้เราก็อยู่ที่ปาร์คแล้วนะคะ มาถึงเมื่อคืนดึกมากก็เลยไม่ได้ให้ป้าต้อยสวัสดีท่านผู้ชมนะคะ
เนี่ยยังไม่ได้ไปถ่าย เนี่ยเดี๋ยวต้องไปถ่ายตรงนี้
เดินทางจากเชสกี้คุมล้อมมาปาร์คใช้เวลาประมาณ 3 ชั่วโมง ระยะทางเวลา 160 กิโลเมตร แต่ว่ามันเป็นถนนวันเวย์ไงคะ ก็เลยต้องใช้เวลานิดนึง
เราวงเล็บบอกสิพิธีกรเราปวดท้อง
ใช่ค่ะท่านผู้ชมชินละ
น่าสงสาร
ขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองสุดแสนโรแมนติกอีกเมืองหนึ่งของโลก อาจเพราะมีสถาปัตยกรรมอันหลากหลายที่เก่าแก่และงดงาม ไม่ว่าจะเป็นปราสาทอาคารบ้านเรือนสะพานหรือโบสถ์นะครับ รวมถึงมีแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่สวยงาม จนได้รับการยกย่องนะครับให้เป็นเมืองมรดกโลกด้านวัฒนธรรมนะครับเมื่อค.ศ. 1992 ครับ ส่วนทริปนี้นะครับ2ต่อจะพาเราไปดูมุมไหนของกรุงปรากบ้างนะครับ ต้องติดตามชมกันในตอนหน้าแล้วล่ะครับ กับ2ต่อทริปยุโรปนี้นะครับ เทปนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ